สวัสดีพี่น้องที่รัก เมื่อเรามีความรักอย่างจริงใจอยู่ภายในวิญญาณของเรา อย่างแท้จริงนะพี่น้องนะ รักนั้นคือหนึ่งเรารักตัวเองเป็นแล้ว เรารู้สึกว่าตัวเรามีค่ามีความหมาย เพราะความรักที่พระมีต่อเรา และสองเรารู้สึกอย่างจริงใจว่าคนอื่นทุกคนไม่ว่าเขาจะดีหรือเขาจะไม่ดีอย่างไร เขาก็คือพี่น้องของเราอยู่วันยังค่ำเราจะไม่ไปคิดเป็นอื่นกับใครเขาทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เราจะสนใจเอาใจใส่ทำทุกอย่างทั้งในเรื่องของตัวเราเอง เราก็จะพิถีพิถันตั้งแต่เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในตัวเรา เราจะทำทุกอย่างไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับตัวเราอย่างดี และทั้งกับทำให้คนอื่นก็เหมือนกัน เราก็จะทำอะไรทุกอย่างให้กับคนอื่นตั้งแต่เรื่องเล็กๆปลีกย่อย โดยไม่ละเลยเพราะคิดว่าไม่สำคัญ คนคงมองไม่เห็น แล้วเลือกแต่จะไปทำอะไรที่มันใหญ่โต มีคนเห็นง่ายกว่า มีโอกาสได้รับคำชมมากกว่าอย่างเดียว ไม่เลย แต่เราจะให้ความสำคัญกับทุกเรื่องทุกอย่าง ตั้งแต่ในในรายละเอียดเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องสำคัญมากๆ เพราะเราเห็นว่าเรื่องของคนอื่นมีค่าเท่ากับเรื่องของตัวเราเองด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าคนอื่นเขาจะทำตัวดีหรือไม่ดีกับเราอย่างไรนะพี่น้องนะ เราก็จะทำกับทุกคนเท่าเสมอหน้ากันหมด ทั้งกับคนตัวเล็กตัวน้อย และกับคนตัวคนใหญ่โต เราก็จะทำดีกับเขา อย่างเสมอหน้าเหมือนกันหมด ทำดีกับเขาเพราะเราเป็นคนดี เพราะเราเรารักตัวเองได้ เรามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว พระให้เรามาพอแล้ว ถึงชีวิตเราจะลำบากอย่างไร แต่เราก็เชื่อในพระว่าจะไม่ทรงทอดทิ้งเราพี่น้อง เราจะไม่กลัวว่าเราจะขาดทุนหรือถูกใครเขาเอาเปรียบเราอย่างไรทั้งนั้น ทั้งๆที่เราก็รู้ดีมองออกว่าใครเป็นอย่างไรกับเรา เราจึงไม่คิดที่จะคอยต้องไปหาเศษหาเลยอะไรจากคนอื่น เราไม่ต้องการแม้กระทั่งคำชม หรือการตอบแทนใดๆจากใครเขาทั้งสิ้น เราทำของเราด้วยใจที่รักอย่างมีความสุข เสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน ไปนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ เพียงเท่านี้ มโนธรรมของเราก็สงบร่มเย็นได้แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นตั้งแต่เรื่องเล็กๆที่ทำออกมาจากหัวใจของคนที่มีความรักยิ่งใหญ่เช่นนี้ เพราะเขาทำให้กับตัวเอง และกับคนอื่นอย่างพิถีพิถัน แม้ในเรื่องที่คนอื่นมองไม่เห็นและไม่ใส่ใจ เพราะคิดว่าไม่สำคัญ แต่สำหรับเขาแล้ว เพื่อตัวเองที่มีค่าเพราะพระรัก และเพื่อคนอื่นที่เขารักดั่งพี่น้องของเขา ทุกเรื่องไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ล้วนสำคัญเท่ากัน ถือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทั้งหมด เพราะมันเท่ากับเขาให้คุณค่ากับตัวเขาเอง ที่เป็นที่รักของพระ และให้คุณค่ากับคนอื่นทุกคน เพราะเราเห็นเขา เพราะเขาเห็นคนอื่นเป็นพี่น้องของเขา เขากินอย่างไร คนอื่นก็ต้องกินเหมือนกันกับเขา เขานอนอย่างไร คนอื่นก็ต้องนอนสบายเหมือนอย่างเขาด้วย เขาไม่ได้เลือกทำแต่เฉพาะเรื่องใหญ่เรื่องโต ทำกับคนใหญ่คนโต ที่ใครจะมองเห็นหรือให้คุณค่าเท่านั้น พระเยซูเจ้าถามพวกสาวกว่าพวกเขาคุยอะไรกันระหว่างทาง แล้วเขาก็เงียบไม่กล้าที่จะตอบ เพราะพวกเขาคุยกันว่าใครจะได้เป็นใหญ่ที่สุดในหมู่พวกเขา พระวรสารนักบุญมาระโกบทที่เก้าข้อสามสิบถึงสามสิบเจ็ด พี่น้องที่รัก การเป็นคนละเอียดละออเอาใจใส่แม้เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ จนถึงเรื่องใหญ่โต เพราะทำออกมาจากความรักแท้ที่มีอยู่ในหัวใจของเขา คนคนนี้เขาทำทุกอย่างออกมาจากใจ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม เขาไม่ทำอะไรเพื่อจะอวด หรือเพื่อหวังรางวัลตอบแทนจากคนในโลก นั่นทำให้เรามองเห็นได้ว่าในชีวิตนี้ พระจะรักและดูแลเอาใจใส่เขามากขนาดไหน แล้วต่อไปในชีวิตหน้า เขาจะได้เป็นใหญ่เพียงไรในเมืองสวรรค์ บทเทศสำหรับวันอาทิตย์ เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ปีขอ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ